สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ channel ของเรานะคะ สำหรับหัวข้อ Random ที่เราจะเปิดไพ่คุยกันในวันนี้นะ จะมาใน Random ที่ว่า หัวใจเค้าตอนนี้ร้อนรนเพราะกลัวความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของคุณ วันนี้ผู้อ่านจะใช้ไพ่ deck นี้นะคะ เอ่อ กลัวออกเสียงไม่ถูกไม่อ่านดีกว่า <laughs> ไพ่ deck นี้จะเป็นเวอร์ชั่น เอ่อปลา หน้าไพ่พลังงานค่อนข้างบวกบวกนะคะ พลังงานค่อนข้างดีนะคะ อยากให้ทุกคนที่มารับชมคลิปรับพลังงานบวกบวกดีๆไปกันนะคะ ผู้อ่านเอากล่องมาให้ดูด้วยนะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องศาสตร์ของไพ่นะคะ หาซื้อมีไว้เก็บสะสมได้นะคะ ใครกันคะที่รู้สึกว่ากลัวความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของคุณนะ มา เดี๋ยวขอดูพลังงานของใครคนนั้นกันก่อนเลยนะคะผู้อ่านจะเปิดพลังงานของคนคนนั้นก่อน พลังงานแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกสถานะไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ แต่พลังงานแรนดอมไม่สามารถจะตรงกับชีวิตจริงของทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ทั้งหมดนะคะ คุณต้องเช็คพลังงานส่วนตัวเท่านั้นนะ เช็คพลังงานส่วนตัวก็เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าสถานะชีวิตจริงคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม คุณถูกซ้อนคุณไปซ้อนหรือซ้อนในซ้อนดูได้หมดนะคะ พลังงานนะ เพราะมันคือดวงส่วนตัวของคุณนะคะ แอดไลน์ที่หมายเลขใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ member ทักแชทแอดไลน์ผู้อ่านจะส่งรายละเอียดให้ทางไลน์นะคะ มา ขอดูพลังงานคนคนนั้นกันเลยค่ะ เอ๊ะ ไพ่ติดกันสองใบอะค่ะ อืม มันติดกันเองนะคะ แต่ไพ่ยังไม่เปิดนะ ผู้อ่านขออนุญาตเปิดทั้งสองใบเลยนะคะ ขอดูพลังงานคนที่มีความรู้สึกว่าอึดอัดเพราะความเด็ดเดี่ยวของคุณทำไมอ่ะทำไมจะต้องอึดอัดเพราะอะไรอ่ะ หัวใจเค้าตอนนี้ร้อนรนเพราะกลัวความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของคุณ ร้อนรนเพราะกลัวความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของคุณมา พลังงานคู่กรณีคุณนะคะ ใบแรกขึ้น Page of Cups ชาวธาตุน้ำ ใบนี้ผู้อ่านเปิดเลยนะคะ ใบที่สองขึ้น The Moon อูเครียดนะ เป็นคนราศีมีนนะคะ เบื้องต้นนะ Ten of Wands ชาวธาตุไฟ Eight of Cups น้ำไฟ เปิดพลังงานคนคนนี้เลยค่ะ ทีเดียวเลยนะ Two of Cups โอ้ คนคนนี้ เข้าใจละ คนคนนี้รักคุณนะ เพราะไพ่ขึ้นที่ฝั่งเขา Two of Cups อะมีความรู้สึกดีๆให้คุณอะ Nine of Cups อูพลังงานชาวธาตุน้ำมาแรงนะคะ feel พ่อไม้แม่ไม้ได้นะ Nine of Cups เนี่ย โอ้ Ten of Swords ชาวธาตุลมพลังงานนะคะ น้ำลม น้ำลมไฟ โอ้ Ace of Pentacles ดินครบเลยค่ะ เอ๊พลังงานหนึ่งเหรียญเนี่ยนะคะ อีกสองใบมา เดี๋ยวผู้อ่านอ่านทีเดียว พลังงานของคนคนนี้เลยนะคะ สิบใบ The Empress The Empress Three of Cups เป็นชาวธาตุน้ำแรงนะ พลังงานนะคะ เด่นน้ำหนักไปในทางชาวธาตุน้ำสอง น้ำไฟดิน เป็นคนราศีมีน เป็นคนวันศุกร์พลังงานที่เด่นๆนะคะ คนที่แบบว่ากลัวความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดของคุณนะ เป็นคนที่สายอาชีพเด่นนะคะทำได้ทุกสาขาอาชีพนั่นแหละค่ะ แต่ที่เด่นเลยด้านจิวเวลรี่ มีธุรกิจด้านจิวเวลรี่ หรือทำงานในในในสายจิวเวลรี่ค่ะ จะจริงจะปลอมได้หมดนะ ไม่ fix นะ พลังงานนะคะ แล้วก็ทำงานด้านเกี่ยวกับสายอาชีพนะคะ เกษตรกรรมทุกรูปแบบ เป็นคนที่เป็นสายครูบาอาจารย์ก็ได้นะ พลังงาน The Moon เนี่ยคุณหมอนายแพทย์นี้ก็ได้นะคะ หมอเฉพาะทางอะไรอย่างเงี้ย หมอศัลยกรรม เอ่อ หมอทันตกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เป็นเป็นที่แบบว่าต้องใช้ทักษะจริงๆอะ่ะ แต่ก็ได้หมดแล้วค่ะ อย่างที่บอกนะ พลังงานไพ่ใบแรกขึ้น Page of Cups อืม ผู้อ่านมองว่าคนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณนะ เพราะว่าไพ่ขึ้น อันนี้คือพลังงานของคนที่รู้สึกอึดอัดเพราะความเด็ดขาดของคุณ ขึ้นเพจใบแรก อายุน้อยกว่าคุณ หรือไม่งั้นนะ ถ้าไม่ใช่เรื่องอายุนะ พวกคุณก็เป็น feel ของคนที่เพิ่งเริ่มรู้จักกันกำลังทำความรู้จักกัน เป็นไปได้นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างเครียดนะนะ เวลาเนี้ยที่เราเปิดไพ่เนี่ย คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยแต่เป็นคนที่ค่อนข้างต้องรับผิดชอบ ในสายงานในหน้าที่ในตำแหน่งหรือแม้กระทั่งเป็นคนที่รับธุรกิจต่อจากครอบครัว แล้วต้องมาบริหารต่อ พลังงานนะคะ คือคือแบบเป็นคนที่ดูแล้วแบบค่อนข้างแบกรับอะค่ะ ถามว่าชีวิตคนคนนี้ลำบากไหมไม่อะถึงคนคนนี้จะทำเกี่ยวกับเกษตรกรรมก็ตามเป็นระดับเจ้าของนะผู้อ่านมอง คือคือชีวิตคนคนนี้อาจจะดูว่าเหนื่อย เพราะว่ามีไพ่สิบเลขสิบขึ้นมาถึงสองใบแต่ อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าเป็นเจ้าของมันก็ต้องเหนื่อยอยู่แล้ว คนเรารับผิดชอบลูกน้อง รับผิดชอบธุรกิจมันต้องเหนื่อย จะเล็กจะใหญ่ได้หมดนะ คนคนนี้อาจจะเป็น feel พ่อค้าแม่ค้าทั่วๆไปค่ะ ร้านขายอาหารเครื่องดื่ม หรือเครื่องเอ่ออุปกรณ์แฟชั่นอะไรก็ตามอะแต่ผู้อ่านมองว่าคนคนนี้ค่อนข้างเก่ง เป็น feel ของคนที่ไม่เป็นลูกจ้างใคร พลังงานเด่นนะ อย่างที่บอกนะ ไม่เป็นลูกจ้างใคร ตัวเองอ่ะเป็นนาย เป็นนายตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะ พลังงานได้หมดนะคะ เป็นคนที่ชีวิตก็ดูแล้วมันมีพลังงานไพ่ใบนี้ค่ะ Nine of Cups เนี่ย สุขสบายค่ะ คือสบายในที่นี้หมายถึงว่าทุกอย่างในชีวิตมีพร้อมอะมีทุกอย่างพร้อมแล้วอะพร้อมแต่ขาดเรื่องความรู้สึกนะผู้อ่านมองนะ หรือไม่งั้นนะ คนคนนี้ก็เคยมาเตาะคุณ อาจจะเคยโดนคุณปฏิเสธนะ เพราะไม่งั้นหัวข้อแรนดอมวันนี้มันไม่ขึ้น มันไม่เกิดขึ้นมาถูกไหม อึดอัดเพราะคุณเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว ถ้าเป็น feel คนใหม่ที่คุณเพิ่งทำความรู้จัก ก็ดูไม่น่าจะมีประเด็นมีปัญหา แต่ด้วยความที่ไพ่ใบต่อมาขึ้น The Moon แสดงว่าคุณกับคนคนนี้ต้องมีประเด็นกัน ขอดูพลังงานคุณต่อดีกว่ามา จะได้ดูหน้าไพ่ลิงก์กันนะคะว่า พลังงานฝั่งนู้นอึดอัด อึดอัดจริงนะ เพราะว่าไพ่ The Moon มันขึ้นมาฟ้องนะคะ The Moon นี่เครียดยิ่งกว่าเก้าดาบสิบดาบอีกนะ โอ้มีทั้ง The Moon มีทั้งสิบดาบ คนคนนี้ทำสายอาชีพธุรกิจ อืม เกี่ยวข้องกับด้านอุตสาหกรรมได้นะ อุตสาหกรรมอลูมิเนียมเหล็กอะไรอย่างเงี้ยได้นะเด่นนะ หรือหรือแม้กระทั่ง feel ของคนที่มีโกดังให้เช่าหลายที่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะ พลังงานนะ พวกคุณไม่เข้าใจกันปะมา ขอดูพลังงานคุณก่อนดีกว่า ดูซิหน้าไพ่คุณจะขึ้นอย่างไร ขึ้นแบบไหน โอ้ คุณพระ คุณขึ้น Three of Swords อ่ะ คุณขึ้นสามดาบใบแรกเลยเหรอ คนคนนี้ทำให้คุณเจ็บเปล่า คุณพระ คุณเจ็บนะเนี่ย คุณเจ็บนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณขึ้นสามดาบ อืม Two of Pentacles คุณเป็นชาวธาตุลม เป็นชาวธาตุดิน คุณทำสายอาชีพเกี่ยวกับบัญชีได้นะ การเงินบัญชี นักบัญชีเลขาอะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะ พลังงานคุณนะ เอ่อ เจ้าหน้าที่ธุรการทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะ พลังงาน The Hermit โอ้ คุณน่าจะไปในสายรับราชการนะ คุณเป็นชาวราศีกันได้นะคะ พลังงานในตัวนะ คุณ คุณเป็น The Hermit ทางนู้นเป็น Page of Cups เดี๋ยวนะ โอ้ Five of Cups จริงด้วย คุณมีประเด็นเรื่องความรู้สึก คุณรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะเวลานี้เลยนะคะ Knight of Cups อืม เข้าใจละ ผู้อ่านเข้าใจละ พอเห็นหน้าไพ่คุณ เมื่อกี้ผู้อ่านยังรู้สึก เอ่อ ไม่ชัด ใช้คำว่าไม่ชัด คือหน้าไพ่ก็สื่ออะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ยังไม่เห็นพลังงานคุณไง ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไม มันจะต้องมีประเด็นแน่ๆ ไม่งั้น คนคนนี้ไม่เป็น The Moon เอ่อ พลังงานคลิปนี้นะคะ ผู้อ่านตีให้สองกรณีนะหนึ่งคนใหม่ที่เพิ่งดีลกันกับคุณ สองเป็นคนเก่า แต่ไม่ว่าจะเป็นใหม่หรือเก่า ณ เวลานี้ที่เรามาเปิดไพ่อะ คุณมีปัญหากับคนคนนี้อยู่ ในในด้านความรู้สึกในเรื่องของของอีกฝ่ายหนึ่งทำให้คุณเสียใจ เพราะว่าไพ่ของคุณขึ้น Three of Swords พลังงานของคุณคุณเจ็บ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเป็น feel คนเก่านะ อันนี้ต้องอ่านตามหน้าไพ่นะคะ อย่างที่บอกนะคะ พลังงานอันไหนลบฟังแล้วไม่ฮิวใจไม่ใจฟูไม่ต้องรับ มันคือ random นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะไม่ว่ากันนะคะ เอ่อ คนเก่าคนเนี้ย ทำให้คุณเจ็บมาก ขึ้นสามดาบอะค่ะ มันมันเจ็บสุดๆอะไพ่สามดาบเนี่ยเป็นไพ่ของความรู้สึกชัดเจนเลย หักหลังคุณ แทงข้างหลังคุณ ดึงคนอื่นมาซ้อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนเก่านะ ถ้าเป็นพลังงานคนใหม่คล้ายกันเลยค่ะ คือเหมือนกับว่าคุณก็กำลังศึกษาดูใจ คือมันไปได้ดีๆอ่ะ อยู่ดีๆมันก็มีเหตุ มีคนมาซ้อนหรือหรือแม้กระทั่งคือคุณน่ะ เป็นคนที่เจ็บ แสดงว่าพลังงานอีกฝ่ายต้องเป็นคนไปดึงพลังงานของใครเข้ามา มาแทรกระหว่างคุณกับกับคู่ของคุณอ่ะ กับคนที่คุณกำลังศึกษาดูใจอ่ะ ให้มันเป็นสามอ่ะ แทนที่มันจะเป็นสองอ่ะ ซึ่งผู้อ่านมองว่าไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่า บางเคสนะคะ ขออนุญาตนะ คุณอาจจะเจ็บทั้งคนเก่าในเรื่องความรู้สึกมา แล้วพอคุณมาดีลกับคนใหม่ คุณก็มาโดนกระทำซ้ำอีก เหมือนเหมือน feel หนีเสือปะจระเข้ค่ะ เอ่อ ฉะนั้นเนี่ยไพ่ความรู้สึกของคุณมันเลยขึ้นห้าถ้วยไง พลังงานนะ คุณอาจจะจับได้แล้ว แต่คุณยังไม่เผยให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณจับได้ว่าอีกฝ่ายดึงคนอื่นมาซ้อน อะไรอย่างเงี้ย คือคุณกำลังจะจับพิรุธแฟนคุณอะคู่ของคุณอะ คือคุณกำลังเก็บรวบรวมหลักฐานอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ พลังงานคุณถึงขึ้นห้าถ้วย คุณเป็น feel ของคนที่เบื่อกับสภาพนะเวลาตอนนี้มาก แต่มันทำอะไรไม่ได้ บางเคสบางท่านเนี่ย ถ้าถึงขั้นว่าเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย คุณยิ่งอึดอัดนะ พลังงานในตัวคุณอะ ถ้าแค่คนคุย แค่คนทำความรู้จักยังไม่ได้อยู่ ยังไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ก็ยังยังเครียด ก็เครียด เครียดระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็น feel ของคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย โอ้ คุณเครียดมากเลยนะ ผู้อ่านเข้าใจเลย คุณเลย คุณทำอะไรไม่ได้โดยเพราะคุณเป็น The Hermit คุณได้แต่นิ่ง ดูสถานการณ์ ตอนนี้คุณมีความลังเลนะ คุณขึ้น Two of Pentacles ลังเลว่าจะตัดสินใจอย่างไร จะเอาอย่างไรต่อไป ผู้อ่านมองว่า random นี้นะ มันเป็นคลิป มันเป็นคลิปของคนที่ ชีวิตมีประเด็นเรื่องความรู้สึกมาก คือคุณก็เจ็บอะแต่ด้วยความที่คุณเจ็บมาเยอะอย่างที่บอกคุณอาจจะ เหมือนกับว่าปล่อยให้เวลามัน คือฉันก็เลือกที่จะไม่ทำอะไรแล้ว ตอนนี้เหมือนกับว่าอ่ะโอเค ในเมื่ออีกฝ่ายไม่ไม่คิดจะปรับปรุงตัว ไม่คิดจะทำอะไรให้ดีขึ้น หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่า มีความรักแต่มันไม่มีความสุข งั้นคุณก็เลือกอยู่เฉยๆดีกว่า ให้อีกฝ่ายเป็นคนแก้ปัญหาที่เขาหรือเธอเป็นคนสร้างคนก่อขึ้นมาดีกว่า คุณเลยเป็น The Hermit อ่า พลังงานนะคะ แล้วพอคุณเป็น The Hermit เนี่ย มันทำให้พลังงานอีกฝ่ายตรงข้ามของคุณน่ะ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคุณเฉย คุณคุณเฉยเกินไปอ่ะ ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ หรือ หรืออาจจะเป็นเพราะบุคลิกลักษณะในอดีต คุณน่าจะไม่ใช่คนนิ่ง คุณอาจจะเป็นคนใจร้อนก็ได้อย่างเงี้ย ทำไมดูคุณไม่ไม่ไม่ดูร้อนรนไม่ดูอะไรเลยกลับแปกลับกลายเป็นเขาอ่ะ คือพอคุณนิ่งอีกฝ่ายกลับกับทุรนทุราย เพราะไม่งั้นไพ่ทางนู้นไม่ขึ้น The Moon เขาเครียดกว่าคุณนะ เอาจริงเขาหรือเธอนะคะ ถึงคุณจะมีสามดาบนะ แต่ด้วยความที่พลังงานของคุณอะ เป็น feel อย่างนี้ก็ได้นะคะ เจ็บจนชิน <laughs> เจ็บจนชิน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะปิดกั้นความรักนะ เพียงแค่ว่าช่วงนี้จังหวะเวลาชีวิตของคุณอย่างที่บอกอะบางทีอะมันต้องทำทีละเรื่อง ข้างบนท่านอาจจะยังมองว่าคุณไม่เหมาะที่จะมีความรักณเวลานี้ คุณน่าจะเอาเวลาไป action ในในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของเอ่อถ้าคุณยังเรียนอยู่ก็เป็นในด้านการศึกษาดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้บทเรียนคุณในด้านความรักไพ่ใบแรกคุณถึงขึ้นสามดาบ บางทีเราก็ต้องดูนะคะเอ๊ะว่าทำไมเอ๊ะทำไมเราถึงมีความรักแล้วมันไม่โอเคอะมีความรักแล้วเราต้องเจ็บอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันควรจะมีไหมถูกปะ มีความรักมันต้องดีค่ะ มันต้องใจฟู มันต้องฮีลใจ มันต้องพอคิดถึงแล้วอมยิ้ม มันต้องมีความสุขสิ แต่ถ้ามีความรักแล้วมันทุกข์แล้วมันเจ็บอะค่ะ อันนี้นะเวลานี้นะคะ คือคือด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่เจอ เจอพลังงานที่แบบว่าพอมีความรักแล้วมันจะไม่ไม่โอเคอะ พลังงานนะ แต่ไพ่ใบปิดคุณขึ้นดีนะ คุณขึ้นอัศวินถ้วยณเวลาเนี้ยผู้อ่านมองว่าสิ่งเดียวที่คุณรักตอนนี้เลยนะ หลังจากที่คุณเจ็บมาเยอะคือตัวคุณเอง Knight of Cup มันคือพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ มันคือพลังงานของคนที่ โฟกัสตัวเอง action ชีวิตตัวเองเป็นหลัก ณ เวลานี้นะคะ คือในอดีตอะคุณเจ็บมาเยอะ อย่างที่บอก เจ็บมาเยอะจากคนเก่าคนใหม่อะก็ช่างเหอะ ไม่ต้องลง detail เยอะ เอาเป็นว่าคุณเจ็บ แต่ณตอนเนี้ยคุณคุณอาจจะ เอ่อเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่สิ่งที่ควรโฟกัสที่สุดอะก็คือตัวเราเอง ทุ่มเทให้กับตัวเราเอง รักตัวเอง ทุ่มเทให้งานอะไรอย่างเงี้ย หันมาดูแลตัวเอง ปรับเปลี่ยนเอ่อ การแต่งกายปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอก หันมาออกกำลังกาย หรือทำอะไรก็ตามที่มันจะเป็นการที่ทำให้ตัวเรามีความสุข แล้วก็ดูดีขึ้นอะในแบบฉบับของคุณนะคะ พลังงานอะคุณอาจจะมีอะไรอะมีมีวิธีที่แบบว่าเปย์ตัวเอง บางคนก็เลือกที่จะไปช้อปปิ้ง อ่ะ ตั้งโปรแกรมให้ตัวเองเอ่อ plan ไว้เลยว่าเดือนนึงจะทำอะไรกับตัวเองมาอะไรอย่างเงี้ย จากเมื่อก่อนคุณอาจจะไม่เคยสนใจตัวเอง คุณคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจคู่ของคุณมาก จนลืมใส่ใจตัวเอง อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ด้วยความที่คุณเจ็บมาเยอะอย่างที่บอกไพ่คุณขึ้นสามดาบ คุณเจ็บนะ แต่คุณก็ผ่านมาได้ คุณเจ็บแล้วตอนนี้คุณก็นิ่ง คุณคิดได้ คุณตื่นรู้ คุณตระหนัก คุณเป็นคนเซนส์แรงนะ The Hermit เนี่ยถ้าคุณชอบในเรื่องของการนั่งสมาธินะคะ อยู่กับตัวเองสายปฏิบัติเนี่ย สายขาวนะ คุณจะไปได้ดีมาก พลังงานในตัวคุณนะ คุณเป็นสายครูบาอาจารย์นักวิชาการก็ได้นะ หรือไม่งั้นช่วงนี้คุณก็มีโปรเจกต์อยากจะศึกษาต่อ คือคือคุณอาจจะเป็นคนที่มีความรู้อยู่แล้วทำงานใน เอ่อทำงานด้านรับราชการรับวิสาหกิจหรือบริษัทอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่คุณอย่างที่บอกค่ะ ตอนนี้คุณหันมา action โฟกัสตัวเองอะ คุณมาเพิ่มพลังงานดีๆให้ตัวเองอะอดีตก็ช่างมันปล่อยมันไว้ทิ้งมันไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใส่ใจ สิ่งเดียวที่รักตอนนี้ก็คือตัวเราเอง มันเลยทำให้พลังงานคู่กรณีของคุณน่ะ ซึ่งเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บอะแต่คนใหม่คนเก่าก็ช่างอะบางเคสบางท่านก็ทั้งใหม่ทั้งเก่าได้นะคะ พลังงานนะ อย่างที่บอกนะ เพราะว่าฝั่งนู้นขึ้นทั้ง Ten of Swords แล้วก็ The Moon โอ้ หนักค่ะ <laughs> หนักมาก The Moon นี่ก็เครียดค่อนข้างจิตตก ใช้คำว่าจิตตกได้นะ เวลากลางคืนคนคนนี้ค่อนข้างรู้สึก โหยหานี่จะดูดู น้ำเน่าไปไหมคะ ใช้คำว่าโหยหาคุณได้นะ เป็น feel แบบนึกถึงสิ่งดีๆ ที่คุณเคยทำให้ในอดีต แต่มันคืออดีตไง อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ได้แค่นึก ได้แค่นึกทำอะไรไม่ได้ พลังงานนะ ด้วยความที่ว่าทำกับคุณไว้เยอะนะคะ ก็เหมือนมันมันเหมือนทุกอย่างมันตีกลับอะค่ะทำกับคุณไว้ไม่ดี ตัวเองก็ต้องมารับผลที่มันไม่ดีกลับ ไพ่ทางนู้นขึ้นหนักนะ หนักกว่าคุณเยอะ คุณแค่สามดาบ ทางนู้นสิบดาบอะค่ะ เยอะไหมล่ะคุณว่า หนักกว่าคุณสามเท่าอะสิบดาบไม่พอมี The Moon มากำกับอีก มาประกบอีก โอ้โห บางคนไปมูเลยนะ ไปมูในด้านไม่โอเคนะผู้อ่านใช้คำว่าสายเทาดีกว่า เพราะว่าพลังงาน The Moon จริงๆ มันเป็นเรื่องของคนมี sense ทางนู้นก็มี sense นะ sense แรงนะคะ บางคนก็ชอบในเรื่องของของการที่มีอะไรที่แบบบูชงบูชาอะไรอย่างเงี้ย คือคือไปในสายของของของคนที่ชอบในเรื่องของเครื่องรางของขลังได้นะ พลังงานไพ่สิบดาบประกบ The Moon มันมันอ่านดีไม่ได้เอาจริง อ่านดีไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็น The Hierophant หรือว่า The Hermit อย่างคุณเนี่ย ไพ่มันยังยังมีพลังงานด้านด้าน ด้านสายขาวมาต้านแต่นี้ไม่ The Moon มันเป็นพลังงานด้านของคนที่คิด คิดไปในด้านเทาถึงดำ ขอใช้คำนี้นะคะ กลางๆนะ มันคือ random นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าผู้อ่านลำเอียงในการอ่านไพ่ผู้อ่านไม่ได้ลำเอียงนะคะ ผู้อ่านพูดจากหน้าไพ่ทั้งหมดที่ขึ้นมาบนโต๊ะนี้ที่เราทำคลิป random นะ บางทีพลังงานเนี่ยไอการเปิดไพ่เนี่ย บางทีพลังงานมันอาจจะไปซ้ำกับหัวข้ออื่น ก็คือพูดตามไพ่อะไพ่มันขึ้นมายังไงก็ต้องไปอย่างนั้น ไพ่อยากสื่ออยากบอกอะไรยังไงก็ต้องไปอย่างนั้น นี่ขนาดผู้อ่านเลือกใช้ deck ที่เป็นในในด้านความโชคดีนะ deck น้องปลาเนี่ยค่ะ น้องปลาคือสิ่งโชคดีนะคะ ในในด้านของเอ่อความเชื่อทางทางชาวจีนเนี่ยเชื่อว่าปลาเนี่ยมันคือความหมายที่ดีเจริญรุ่งเรืองการเงินการทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่งั้นพลังงานน่าจะ dark กว่านี้จริงๆ ตอนแรกผู้อ่านก็เอ๊ะแล้วนะ เอ๊ะ จะใช้ไพ่อีก deck หนึ่งหรือเปล่า ที่มันเป็นบุคลิกชัดๆเลย แต่ด้วยความที่ว่าหัวข้อมันก็ดูที่จะแบบน่าจะเป็นพลังงานลบ ซึ่งผู้อ่านก็เอ๊ะไว้แล้ว แล้วพลังงานไพ่มันเปิดออกมาก็เป็นพลังงานลบจริงๆ เพราะคุณเป็นสามดาบ ไพ่ใบแรกสำคัญนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าคู่กรณี อันนี้ขอเสริมนะคะ มันจะเป็นพลังงานที่สื่อบอกถึงตัวตนของคนคนนั้นณเวลานั้นณขณะนั้น ที่มาเปิดไพ่ที่มาดูไพ่พลังงานค่อนข้างแรง ฉะนั้นสำคัญ เวลาจะเปิดไพ่ต้องมีสมาธินะคะ ต้องนิ่งนะ ต้องนิ่ง ต้องมีสมาธินะคะ ไพ่มันจะสื่อกับตัวเราโดยตรงนะคะ เวลาที่เราสัมผัส ถ้าเป็นนักพยากรณ์จะรู้จะเข้าใจในสิ่งที่ผู้อ่านพูดนะคะ แต่ถ้าคนมาฟังบางท่านก็เข้าใจ ถึงจะไม่ได้สนใจศาสตร์ด้านนี้โดยตรงมาฟังสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ย ฟังเป็น guideline อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร เพราะเราเป็นสาธารณะ เอาเป็นว่าคนคนนี้คลิปนี้พลังงานค่อนข้างลบนะคะ แต่เราฟังเป็นข้อคิดได้นะ ไม่ต้องอินนะคะ อย่างที่บอกนะ อันไหนที่มันลบๆคุณก็ไม่ต้องรับไป ฟังสนุกสนุกคิดว่าฟังนิทานจากผู้อ่านเลยแล้วกัน คนคนนี้กำลังรู้สึกเลยแหละว่าตอนเนี้ย คือไม่ จะใช้คำว่าอะไรดีอะคุณไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตัวเองนิ่งเฉยนะ แต่ด้วยความที่คุณเจอมาเยอะอะ คุณก็เลยเป็น The Hermit พลังงานในตัวคุณมันเหมือนเหมือนกับว่า มันเป็น feel ประมาณนี้ได้นะ เป็น feel ของคนที่คุยกับตัวเอง คนที่ที่เหมือนอ่า คุณคุยกับตัวเองอะสมองคุณมันจะคิดตลอด คุณจะมีคำถามแล้วคุณก็จะมีคำตอบให้กับตัวเองตลอดเวลาอย่างที่บอกอะในเรื่องของความรู้สึกอะถ้าไม่ใช่ของการที่โดนทรยศหักหลังในเรื่องของความรัก คุณก็โดนทรยศหักหลังในในด้านของมิตรภาพ เอ่อความสัมพันธ์ทางด้านธุรกิจได้นะ แต่พลังงานไพ่ธาตุน้ำขึ้นเยอะ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเป็นในเรื่องของการความรู้สึกอะเรื่องหัวใจเนี่ย พลังงานค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนก็โดน โดนคู่ค้าคู่แข่งหรือแม้กระทั่ง feel ของคนที่ไว้ใจคนใกล้ตัวเนี่ย หักหลังได้นะ เพราะไพ่คุณเป็นสามดาบ เอาจริง ได้ทุกกรณีค่ะ ตามความเป็นจริงในชีวิตของแต่ละคนที่ต้องเจอต้องเจอกันนะ อันนี้เราก็พูดกัน กว้างๆนะคะ ผู้อ่านมองว่าหน้าไพ่ของคุณอ่ะ คุณโอเคแล้วล่ะ คุณคุณฮิวใจตัวเองได้ แล้วคุณเป็น The Hermit อ่ะ โอ้ คุณเจ๋งค่ะ เอาจริง ใช้คำว่าเจ๋งเลย ทางโน้นอ่ะ รับไป เครียด คือยิ่งคุณเฉยอ่ะ ทางโน้นยิ่งอึดอัด อึดอัดไม่พอทำอะไรไม่ได้ อาจจะเคย action แล้วสงสาร หรือแม้กระทั่งมาเจอคุณตัวเป็นๆ เพื่อที่จะขอโอกาส เพื่อที่จะมาขอโทษ หรือเพื่อที่จะอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ให้โอกาสคนคนนี้อีกครั้งหนึ่งอะแต่ด้วยความที่คุณ ดาบเดียวก็พอแล้วค่ะ นี่คุณโดนสามดาบเนาะ อย่างที่บอกคุณก็อาจจะมีความรู้สึกอย่างที่บอกนะ เวลานี้เลยไพ่คุณใบปิดขึ้นอัศวินถ้วย สิ่งเดียวที่คุณรักตอนนี้คือรักตัวเอง คุณทำถูกนะ ผู้อ่านสนับสนุนนะ คนเราต้องรักตัวเองก่อนนะ สิ่งแรกเลยนะ ก่อนที่เราจะไปรักใครเนี่ย เราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน คือพลังงานด้านบวกในตัวเราอ่ะ มันต้องมีแล้วมีเยอะ พอมันมีเยอะแล้วมันจะดึงพลังงานของคนที่มีน้อยกว่าเรา มีไม่พอ คนที่ขาดพลังงานตรงเนี้ย เขาจะเข้ามาหาเรา มันเหมือนกับว่าเราเป็นแม่เหล็กอะเราเป็นแม่เหล็กอะแต่มันดึงดูดในด้านที่ดีนะ ผู้อ่านมองว่าคุณเซนส์คุณจะเป็นตัวบอกได้ว่าใครเข้าหาคุณในด้านไหนอะไรยังไง คุณคุณดูออกค่ะ คุณอาจจะเป็นคนไม่ค่อยพูดอะ คุณจะเป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณในการนำทางในการใช้ชีวิต ด้วยประสบการณ์ที่คุณเจอมา มันไม่ค่อยดีในในด้านความรู้สึก คุณก็เลยค่อนข้างที่จะคัดคนไม่แปลกนะคะ ไม่แปลกไม่ผิดนะ แต่จริงๆคุณเป็นคน friendly นะ เพราะว่าไพ่คุณขึ้น Knight of Cups เนี่ย คุณเป็นคน friendly พลังงานด้านบวกคุณในตัวมีเยอะ คุณเป็นคนเพื่อนเยอะก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการ พบปะผู้คนเงี้ย งานคุณอาจจะต้องเจอคนเยอะ เดินทางแล้วเจอคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยได้หมดค่ะ ก็คืองานคุณสามารถแบ่ง part ตัวเองได้แล้ว งานก็คืองาน คุณก็เต็มที่กับงานไป แต่พอเวลาโหมดที่คุณใช้ชีวิต เอ่อส่วนตัวของคุณ private ของคุณ คุณก็จะเป็น feel ของคนที่ชอบอยู่นิ่งๆกับตัวเอง ชอบเพิ่มเติมความรู้ให้กับตัวเอง จะด้านใดก็ตามที่คุณมีความรู้สึกสนใจและถนัดอะคุณทำได้หมดอะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ พลังงานมันตีกลับแล้วนะ อย่างที่บอกนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ให้คุณรู้ไว้เลยนะว่าคนคนนี้บทสรุปนะ ไพ่ของคนคนนี้ขึ้น Three of Cups ใบปิด คนคนนี้จะพยายามเข้าหาคุณอีก ถึงจะโดนคุณปฏิเสธนะ แต่จะใช้ในด้านของเพื่อน งานปาร์ตี้ งานเลี้ยงรื่นเริง งานสังสรรค์ งานอะไรก็ตามที่จะทำให้พวกคุณได้เจอกัน ไพ่คุณขึ้นอัศวินถ้วย ไพ่ของฝั่งโน้นขึ้น Three of Cups ผู้อ่านมองเป็นงานเลี้ยง งานรื่นเริง อาจจะอาจจะมาเจอคุณอ่ะ คุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้จะไม่เจอคนคนนี้ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าคนคนนี้ตั้งใจเลยล่ะ ตั้งใจเลยล่ะ เพราะไม่งั้นก็ไม่รู้จะหาโอกาสเจอคุณได้ยังไงนะ แล้วด้วยความที่คุณเป็น The Hermit อ่ะ ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะ เอ่อ ถ้าช่วงที่คนคนนี้อ่ะจากที่เคยมาตื้อคุณบ่อยๆ แล้วหายไปเนี่ย คนคนนี้กลับไปคิดวางแผนนะ ไม่ได้หายขาดนะ ขอการันตีนะหน้าไพ่มันฟ้องนะ เพราะว่าไพ่ใบปิดยังคิดอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ หรือแม้กระทั่งแบบ feel ของคนที่แบบใจกล้าเลยอะ เอ่อ นัดคุณไปดินเนอร์เลยอยากเลี้ยงข้าวคุณอยากขอเคลียร์ขอคุยกับคุณตรงๆนี้ก็ได้นะ ก็ให้คุณพิจารณาเอาแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันคือชีวิตของคุณเนาะ ผู้อ่านก็ขอจบคลิปนี้ random นี้ไว้ประมาณนี้นะคะ ฟังเป็น guideline นะคะ ไม่ต้องอินนะ ถ้ารู้สึกว่าเป็นพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ ฟังสนุกสนุกพอ ผู้อ่านขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีร่ำรวยแล้วก็มีความสุขนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า random หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ